งานของนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ด้วยการลงพื้นที่ภูเก็ตและพังงา ส่งเสริมการประกอบการท่องเที่ยว และรับฟังปัญหาของผู้ประกอบการค่ะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี พาคณะพบปะกับนายกีรติกิจมานวัฒน์ผู้บริหารการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เพื่อรับฟังปัญหาในการใช้บริการที่สนามบิน ก่อนจะพาคณะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อหารือกับผู้บริหารการท่าอากาศยานภูเก็ต กรณีการขยายสนามบิน เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งพบปะกับผู้ประกอบการภาคเอกชนจังหวัดภูเก็ต
ทำงานด้านนโยบายเรื่องการท่องเที่ยวพรรคเพื่อไทยนะครับ
ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวที่บริเวณตลาดเมืองเก่า
ลงพื้นที่
และที่หาดป่าตอง โดยพูดคุยประเด็นปัญหาและข้อจำกัดในการเปิดสถานประกอบการในพื้นที่หาดป่าตอง นอกจากนั้นยังเดินทางไปที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา หารือประเด็นการท่องเที่ยวพื้นที่ฝั่งอันดามัน โดยการพบปะหารือครั้งนี้ เพื่อนำรายละเอียดไปเป็นส่วนหนึ่งของการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา